สวัสดีด้วยนะครับคุณดู ปึ๊บ 8295230ปึ๊บปึ๊บ 1ปึ๊บ สวัสดีด้วยนะครับดีครับมาใหม่ขอสวัสดีครับ แอมโดเนทขึ้นจอแล้วนะครับคนดูแอม ก็ลองโดเนทมาได้นะครับเผื่อ เป็นยังไงนะครับแอม ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับ เฮ้ยเน็ตปิงอีกแล้วโอ้ย แต่เราต้องปิดอะไรที่ไม่สำคัญออกก่อนนะ ก็เป็นสิริมงคลอะไรเงี้ย แล้วที่ไม่จำเป็นเอาออกหมดเลยนะครับ แอม มาละ ตรงเลยอะครับ อุ้ย
KFC ครับ
โอ้ KFC ขอบคุณนะครับอ๋อโห5 บาทเลยว่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆนะครับผมดีตึงนี่ สวัสดีคอมเลยซี i5 Gen 10ครับแต่เน็ตกากหน่อยนะครับ แบบเน็ตวัดอะไรเนี่ย ตั้งบอกคนอื่นเลย ไปได้วะปึ้ง เฮ้ยเป็นได้ปะ เฮ้ย โอ้ยโดนหัวไม่ตายงง เฮ้ยเฮียหลอนจังวะ โอ้หลอนเกิน เฮ้ยนี่ก็ไวไป ไปทางจุดพอ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับโดเนท5 บาทนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสเปคคอมมา5 Gen 10แล้วก็แรม16 กิก RX 580 8 กิกครับ เอ้ยเริ่มปรับเสียง ได้ละ โห เบสขอบคุณ1 บาทนะครับ เฮ้ย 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 ผม หิวข้าว เหมือนกัน ไอ้เมื่อกี้ผมโอ้ โคตรจะเลย ได้วะ โอ้เน็ต999บวกตลอดเลย
เวอร์เกิล
อ๋อ เฮ้ย เวอร์เกิน
ไอหน้าฮีซียู
โห โอ้ ไอ้น่าเห็นซิวโห โห พอว่ะ พอเลย อยากหนึ่งหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่งรอแป๊บนึงนะครับ แบบเชิงตึงอะไรเงี้ยครับ ส่วนฝากช่วยกดแชร์ผมด้วยนะครับ FPS เยอะจัง100ขึ้นเลยเหรอใช่ครับบางทีก็200อะไรเงี้ยครับ เฮ้ย
เอ็กเทิร์นนำวันไอเตอร์ไก่
<laughs> ไอเตอร์ไก่หัวเมื่อวันเทส เฮ้ยเน็ตผมปิงไหนเห็นปะ โอ้ไอ้เฮ้ ไม่ตายอะไรหรอกตายกับเน็ตนี่แหละดูจากทรงละ มาละ เนี่ยทำไมเน็ตผม ping แต่ทำไม stream มันไม่หลุดวะถ้าเน็ต ping อะ แล้วเป็นเพราะเซิร์ฟวะ จริงๆถ้าเน็ตผม ping ไอ้ stream มันต้องสะดุดบ้าง พี่จะสร้างห้องใหญ่ไหมพี่สร้างครับช่วยกดแชร์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างห้องใหญ่แล้วนะผมขี้เกียจเล่นเองอ่ะดูดิเพราะเล่นเองแล้วเน็ตมันชอบ ping อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างห้องใหญ่นะครับช่วยกดแชร์ผมหน่อยนะครับคนดูแบบว่าคนดูจะได้เข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ย มาโคโหต้องมาโคเลย ไม่หลุดแต่ค้างกระตุกเลยพี่ ใช่หรอ ผมดูในมือถือมันยังไม่กระตุก ไม่เป็นไรค่อยสร้างไงดีกว่ามันจะได้เน็ตไม่ต้อง ping มากอะไรเงี้ย ร้อย ping ก็ไม่เป็นไรคนดูได้เล่นไม่ต้อง ไอ้ไม่รู้ไม่ต้องอะไร ไม่รู้พูดอะไรเนี่ย โอ้ เหนื่อยปะ ไอ้ว่าผมมาอยู่บนนู่นนู่นนู่น เฮ้ย เฮ้ย มาโคเปล่าไม่ได้มาโคครับ โอ้ เนี่ยเป็นอะไรวะ อะไรใช่ไหม เออผมจะอัดตัว ไอ้เหี้ยน้องว่าแตกรถต่อยว่าแตก จะมาลองเชิงก็บอกนะครับหรือ ต่อยมวยผมมันนับวันเอ้ยมันอยู่